คิดว่าแม่นหยังที่ว่าเป็นอุปสรรคในการเรียนของเฮาหรือว่าบ่มี มีบ่
มี
มีแม่นหยัง
ขี้คร้านเรียน
ขี้ขานเรียน <laughs> โอ้ถามหยังคะมันอยากโพดบ่เพิ่มทาน
บ่ตัวนี้ง่ายสุดมีไผงามกว่าเอื้อยทิพย์บ่
บ่มี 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 เอาเพิ่นคือบ่มีบ่อนนั่ง ถ่ายเนาะ แม่ไผอยากได้ของขวัญแหน่ สิมือ อยากได้หมด อยากได้หมดเลยเฮ็ดจังได๋บัดนี้ อันน่ะขออาสาสมัครได้5คน5คน5คนผู้ใดสิขึ้นมา ไวๆ1คนที่1ขึ้นมาโลด 2เนาะ มาอีกผู้หญิงเด้ผู้ใดสิขึ้นมา5คน
ผู้ใดสิขึ้นมากะลุกออกมาเลย
ใส่ มาอีก อยู่ไส ผู้ใดอยากได้ของขวัญ5คน ผู้ใดสิมา นี่ อันนี้บ้านยังเนี่ย บ้านตะนูนบ่ นุ่นย่างเนาะ นุ่นย่างคือหมายถึงว่าตะนูนกับหน้าย่างเนาะแต่ว่าบ้านเดิมเป็นนุ่นย่างเนาะ หน้าย่างเด้ หน้าย่างหน้าย่างบ่ออกมาเจ้าคนบ่ ใส่ผู้ใดอยากได้รางวัลออกมาไว้ๆเอาออกมาเป็นครูโลดเด้นี่ ออกมาแล้ว <laughs> เอามา จักคนละ4คนยังอีกผู้หนึงอยู่นี่ก็ได้ เหยียบไม้ <laughs> เหยียบไม้มานี่ มาความมายังอีกคนนึง ผู้ใดสิมาอีกคนนึง นี่หาแล้วก็บ่เป็นหยังออกมาโหลดโอเคเนาะเรียนแถวกันบัดนี้นะ อยากได้ขนมแม่นบ่อยากได้รางวัล
เจ้า
อยากได้เนาะอยากได้แล้ววันนี้มีคำถามให้เนาะ คำถามมีอยู่ว่า มี3คำถามเนาะอันนั้นแนะนำชื่อก่อนชื่อหยัง
สกู
จักปีแล้ว
เก้า
9 ปีเรียนห้องใด
ห้องป.1
ห้องป.1อันน่ะคำถามมีอยู่ว่าเป็นหยังเฮาจึงต้องเรียนหนังสือ
บ่ให้ไผมาลบหลู่
บ่ให้ไผมาลบหลู่โอเคเนาะ อันนั้น คำถามที่2ก็คือว่าถ้าใหญ่ขึ้นไปนี่อยากเป็นหยัง
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอเป็นหยังจึงอยากเป็นหมอ
อยากเก่งคือหมอ
อยากเก่งคือหมอแล้ววันนี้การเรียนเฮานี่เฮาคิดว่ามันมีอิหยังที่ว่าเป็นปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคเฮ็ดให้เฮาเรียนบ่เก่งแม่บ่บอกการบ้านบ่หรือว่าหมู่บ่ให้กาย
แม่บอก
แม่บอกอยู่เนาะเป็นหยังเฮาเรียนเก่งแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เรียนเก่งแน่
เรียนเก่งแน่ <laughs> เรียนเก่งเลยแล้วว่าอยู่เนาะปกติได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่10
ได้ที่10 <laughs> ได้ที่10เนาะโอเคตอบแล้วมาอยู่ทั้งวีบัดนี้ซื้อหยัง
ปูด
ซื้อปูดอายุจักปี
8
8 ปีเดี๋ยวนี้เรียนห้องหยัง
ป.1
ป.1 เนาะอันน่ะเป็นหยังเฮาต้องเรียนหนังสือเป็นหยังคือเรียนหนังสือเป็นหยังจึงมาเข้าโรงเรียน
แม่ให้มาข่าว
แม่มาเข้า <laughs> แม่นบ่ <laughs> วันนี้ใหญ่ไปอยากเป็นหยัง
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอเป็นหยังคืออยากเป็นหมอเป็นหยังมักบ่หรือแนวใดหรืออยากปัวคน
อยากปกคน
ปัวคนเนาะคำถามต่อมาแม่นหยังก็น้องคิดว่าแม่นหยังที่ว่าเป็นอุปสรรคในการเรียนของน้องอุปสรรคก็คือว่าเฮ็ดให้เราบ่อยากมาโรงเรียนมีหยังแหน่ <laughs> มีหยังบ่มีบ่มีอุปสรรคอยู่บ่บ่มีเนาะโอเคบ่มีแล้วไปเนาะคนต่อมาชื่อหยัง
เกม
ชื่อเกม <laughs> บ่แม่นละมักลินเกมบ่นี่หรือพอมักลินเกมจึงใส่ชื่อนี้ให้อายุจักปีแล้ว
อืม
คือก่อน <laughs> คือก่อนเนาะ
คือตัวจับ
จักปีเลยแม่บ่ได้บอกเนาะ <laughs> อันอยู่จักปีบ่ฮู้เนาะฮู้บ่ <laughs> เดี๋ยวโทรถามพ่อ <laughs> ใหญ่ไปอยากเป็นหยังเอ้ยเป็นหยังเฮาจึงมาเรียนหนังสือ
เรียนเก่ง
ให้เรียนเก่ง
อืม
ใหญ่ขึ้นไปอยากเป็นหยัง
อืม
อยากเป็นหยัง <laughs> อยากเป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะบัดนี้คิดว่าแม่นหยังที่ว่าเฮ็ดให้เราบ่อยากมาโรงเรียน
อืม
เคยคิดอยู่บ่ว่าบ่อยากมาโรงเรียน
อืม
อยากมาอยู่เนาะแสดงว่าบ่มีอุปสรรคเนาะคนต่อมามาอยู่ข้างนี้บัดนี้
ไปนั่งไปยืน
ไปยืนนี่โอเคซื้อหยัง
เบียร์
ซื้อเบี้ย
เป็นตาแสบเลย
อายุจักปีแล้ว
เก้า
9 ปีเป็นหยังเฮาจึงมาเรียนหนังสือ
เด็กเก่ง
อยากเก่งเนาะใหญ่ไปอยากเป็นหยัง
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารเห็นบ่เขามีความฝันเห็นบ่คิดว่าแม่นหยังที่ว่าเป็นอุปสรรคในการเรียนของเฮาหรือว่าบ่มี มีบ่
มี
มีแม่นหยัง
ขี้คร้านเรียน
ขี้ขานเรียน โอ้ยโอเคเนาะโอเคเข้าใจแล้ววันนี้คนต่อมาซื้อหยัง
สิบอย
ซื้อบอยอันน่ะน้องจักปีแล้ว
10
10 ปีอันน่ะเป็นหยังเฮาจึงมาเรียนหนังสือ
อยากเก่ง
อยากเก่งเป็นหยังคืออยากเก่งใหญ่ขึ้นไปอยากเป็นหยัง
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารอยากเป็นน้ำเถาอันนี้บ่หรือว่าอยากเป็นตัวเอง
อยากเป็นตัวเอง
อยากเป็นน้ำ <laughs> อันน่ะคิดว่าในการเรียนของน้องนี่มีอุปสรรคหยังบ่หรือว่าบ่มี
บ่มี
บ่มีเนาะโอเคคนต่อมายับมาพี่ซ้ายไม่บ่เทิงเนาะชื่อหยัง
ตุ๊กตา
ชื่อตุ๊กตาเนาะอายุจักปี
เก้า
9 ปีเนาะส่วนหลาย9 ปีเนาะน้องคิดว่าเป็นหยังอันน่ะนักเรียนต้องมาเรียนหนังสือ
อยากเก่ง
อยากเก่งใหญ่ไปอยากเป็นหยังอยากเป็นหยังอยากเฮ็ดเวียกหยัง
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอคืออยากเป็นหมอ
อย่าว่าเที่ยวบ้านโชว์ดู
<laughs> อยากเป็นหมอเนาะน้องคิดว่าในการเรียนของน้องมีอุปสรรคบ่หรือว่าบ่มี
มี
มีเช่นว่า
อยากเก่ง
อยากเก่งเนาะโอเคเนาะตบมือให้หมู่แน่โอเควันนี้มาหับรางวัลเนาะมาเรียนกันแล้วก็เอาขนมมาให้เพิ่นเนาะโอเคอันน่ะทีมงานอันกล่องเฮาถ่ายใครอันน่ะถ่ายแหน่เด้อโอเค
อันนี้คำถามจาก FC
ถามเลยมึงถามหมดถูกคำถามโหลด
อืม
มีแต่หัว
<laughs> มีแต่ว่าบ่
ว่าดีว่านิดหน่อย
บ่ว่าแต่เล็กน้อย ตอนนี้ก็มีคำถามจาก FC เนาะจากสมชายเพิ่นถามพวกน้องนักเรียนว่าถ้าพวกน้องนักเรียนเรียนจบแล้วสิเอาความรู้ไปช่วยสังคมแนวใดแหน่แล้วก็ยามพ่อแม่เฒ่าพวกน้องสิเบิ่งพ่อแม่บ่มีไผตอบได้
ต้องได้เล็งสปีดขึ้นเนาะ
ไปตอบได้ หรือว่าบ่เข้าใจคำถามบ่
ออกมาก่อนเนาะผู้ได้สิตอบคำถามออกมาก่อนเลย มา ออกมาเป็นครูก็ได้ได้เป็นครูบกล้าออกมาคนเดียวออกมาสองคนก็ได้ผู้ใดสิออกมา
คำถามง่ายๆหนึ่ง
ออกมาโลดเออออกมาโลดเออ
มา
มา
ง่ายสำหรับเฮาบ่
เอามาไว้ไว้เออนี่ เออยูฮันเอาทีละคำถามเด้อ พิธีกร
เข้าใจคำถามบ่หรือบ่เข้าใจสิอ่านไหม
เอาไหม
เด้อเพิ่นถามมาว่าพวกน้องนักเรียนเรียนจบแล้วสิเอาความรู้ที่พวกน้องเรียนมาสิไปช่วยเหลือสังคมแนวใดแน่
โอเคเอาทีละคำถามก่อน
ต่อมา
เอาลูกมือเออ
เจ้าสิเอาความรู้ที่เจ้าเรียนมาหาไปช่วยเหลือสังคมแนวใด ตามที่เจ้ารู้
ตามที่ความเข้าใจ
ตอบได้บ่
เนาะ
นี้เลย
คำถามอาจจะยากเกินไปเนาะคือคำถามมีอยู่ว่าสมมุติว่าพวกน้องเรียนจบพวกน้องมีความรู้แล้วเนาะพวกน้องสิเอาไปพัฒนาชีวิตของพวกน้องจึงได้ เข้าใจบ่ <laughs> บางทีคำถามมันอาจจะยากเกินไปสำหรับเด็กหน่อยระดับนี้เนาะฉะนั้นต่อคำถามที่สอง
แล้วก็ และ
เด้พ่อแม่นี่
และยามพ่อแม่เฒ่าพวกน้องสิเบิ่งเพิ่นบ่
เบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งแนวใด
สิเบิ่งแนวใด
เบิ่งซื่อๆผู้นี้เด้ให้ผู้นี้ตอบ
สิเบิ่งบ่
เบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งแนวใด
เบิ่งได้ลูก
ซื่อ
เบิ่งซื่อ
เบิ่ง ได้
โอเคเนาะโอเคดันทาอยู่ทั้งนั้นเนาะตอบเรียบร้อยเอาคำถามใหม่เอาคนละคอก็พอแหละเอาไปถาเอารางวัลทั้งนั้นเอามาอีกผู้ใดเสียวมา
มี
ใส่ ผู้ใดเอามาเป็นครูก็ได้ได้เป็นครูเนาะออกเป็นครูได้เป็นครูออกผู้เดียวได้ผู้เดียว ใส่ออกมาไหม เออเด้
เอามา
ทางนี้หน้าย่างบ่ดิแม่นบ่เดี๋ยวโอเคไปทางนั้น
โอ้ยเบิ่งเด้อน้องเหยียบไม้ขาด
คำถามต่อมา
ออนซอนจาก
โอเคมันมีคำถามตัวนี้ที่ว่าถามไปแล้วเนาะแต่ว่าถามใหม่ก็ได้
เป็นคำถามที่ถามแล้วแต่ก็เพิ่นมี FC ท่านหนึ่งเพิ่นถามมาเนาะเพิ่นว่า <coughs> อ่านบ่ซื่อ
เตรียมเด้อ
มีFC ออนซอนน้องลวงแดงคนอินดี้ถามมาว่าใหญ่ขึ้นมาพวกน้องอยากเป็นหยัง
เป็นนักซ้อมแป้ง
เป็นนักซ้อมแป้ง
เป็นหมอ
เป็นหมอ
อยากเป็นหมอ
เป็นยังจึงอยากเป็นหมอ
อยากรักษาคน
อยากรักษาคนคนนี้เด้
อยากช่วยเหลือ
อยากช่วยเหลือ
ช่วยเหลือไผลูก
ผู้รถตาย
เวลารถ
จะได้ช่วยเหลือ
เวลารถตายอย่ามาช่วยเหลือ
สิได้กำไรบ่ไปซื้อเครื่องมาซอยเรือนี่
โอเคได้อยู่
ได้บ่
โอเค
ช่วยเหลือรถเพเด้อ
โอเคไปทางนั้นเนาะ มันมีอีกจักคำถามบัดนี้
มีสองนี่บ่ฮู้ว่าอ่านจั่งใด
พวก อานะ
ช่วยกันดีเลย
ธนกิจเนาะพี่ธนกิจ
แล้วตัวนี้เราถามเด้อ
เมนิก อหย่างนี้เมนิก เซินบ่ อ่านคำถามโลด ขออีกคู่หนึงผู้ใดสิขึ้นมา ไส
ง่ายสุดตัวนี้
ผู้ใดสิขึ้นมาไวๆ1 2 3เด้สองคนเด้ ออกมาโลดพุ่นทางล่างพุ่นออกมา ออกมาโลดแลนกุนกุนโลด เด้เออ
เบี้ย เบี้ยออกมาบ่
อยู่ข้างนี้อยู่ข้างนี้คำถามต่อมาเป็นหยัง
และ
มันมีคำถามหยังคะมันอยากโพดบ่เพิ่มถาม
บ่ตัวนี้ง่ายสุด <laughs> มีคำถามจาก
โอเค ตอนนี้ง่ายสุด
พี่อันอุทัยเพิ่นถามมาว่ามีไผงามกว่าเอื้อยทิพย์บ่ นี่มีไผงามกว่าผู้นี้บ่
เมื่อกี้
มีบ่
มี
มีบ่
มีบ่หรือบ่มี
มันก็สิไปมีเนาะ
มีสิ
มีบ่
มีสิ
ไผ
มาทันเบิ่งดูนี่นะเข้าใจคำถามบ่
เข้าใจบ่คำถาม
ในผู้สาวในนี่มีผู้ใดงามกว่าอาทิตย์บ่ มีผู้ใดงามกว่าอาทิตย์บ่หรือบ่
มีสิ
มีบ่
ยัน
ตอบได้บ่
รางวัลอยู่น้ำหมูถามเนาะ ผู้นี้ตอบก็ได้อะมีบ่หรือบ่มี
พูดต่อ
บ่มี
บ่น่าจะมีเนาะแน่
บ่มีนะ
เนาะ
ผู้นี้ได้หลายผู้นี้
ผู้นี้ใส่ร้ายกับหมู่ โอเคเนาะ ตัวสุดท้ายเป็นหยัง
มันยากเลยพี่
โอเคอันนี้บ่เอาเนาะแสดงว่าอาณา จบเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตอบคำถาม สุดนี้เนาะฉะนั้นเอาอาณามาให้เพิ่น เอาขนมมาให้เนาะจัดไป
เอ้ยทิพย์นี้คำถามสุดท้ายนี่ต้อง
ผู้นี้ผู้ใดก็ตอบเมื่อกี้เอาสามท้องเด้อผู้นี้เด้อ <laughs> ผู้นี้ตอบเก่งหลายผู้นี้นี่
ผู้นี้ให้ทงหนึ่ง
ผู้นี้บ่ได้ตอบ <laughs> โอเคเอาให้ทุกคนเนาะ เนาะฉะนั้นเฮากะสิตอบอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่ายังบ่มีความกล้าหาญที่จะออกมาตอนนี้เดี๋ยวเฮาเฮ็ดพิธีก่อนแล้วเฮาก็จึงมาตอบอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่ามื้อนี้ ขนมเฮาเตรียมมาหลายอยู่เนาะถ้าผู้ใดที่ว่ายังอยากได้ตืมเนาะเพราะว่าสิได้ทุกคนแล้วก็ถ้าผู้ใดที่ว่าออกมาแสดงความกล้าหาญก็สิได้เพิ่มมาอีกเนาะ ในครูก็ได้เด้อยังมีคำถามสำหรับในครูโอเควันนี้ก็เข้าได้เนาะให้น้องๆเข้า
เอาพวกนี้เข่าติ เขาลูกไปนางโต๊ะนางสั่ง โอ้เหยียบ